การที่ทำให้สถานที่ตรงนั้นสะอาดนะมันมีอานิสงส์โยม มันมีอานิสงส์ซึ่งอานิสงส์นี้ไม่ใช่อานิสงส์ธรรมดานะโยมนะเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่การบรรลุมรรคผลนิพพานได้ วันนี้ก็เลยจะนำเอกุตตรนิกะหมวดที่5นะว่าในเรื่องของอานิสงส์ของการกวาดไว้ว่าการกวาดมีอานิสงส์แม้อื่นอีก5อย่างคือ นะการกวาดมีอานิสงส์5อย่างคือจิตของตนเลื่อมใส อันนี้อย่างหนึ่งจิตของผู้อื่นเลื่อมใสอย่างหนึ่ง เทวดาชื่นชมอย่างหนึ่ง สั่งสมกรรมที่เป็นไปเพื่อให้เกิดความเลื่อมใสอย่างหนึ่ง เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นี่อย่างหนึ่ง เห็นไหมโยมกวาดพื้นเนี่ยนะกวาดศาลาถูศาลากวาดลานเจดีย์หรือสถานที่ใดที่หนึ่งก็ตามที่เป็นเหตุให้บุคคลเห็นแล้วเนี่ยเกิดความสบายตาสบายใจ เป็นปัจจัยแก่การเกิดขึ้นในสุคติโลกสวรรค์นี้ด้วยมันเป็นบุญไง ฉะนั้นเวลาที่ ญาติโยมท่านใดก็ตามที่ทำหน้าที่ รักษาความสะอาดตามที่ต่างๆโยม เทศบาลนะเก็บขยะมูลฝอยอะไรต่างๆนะ สิ่งหนึ่งที่เขาได้แน่ๆแล้ว เงินเดือน ที่เขาต้องทำ สิ่งหนึ่งที่อาจจะได้ตามมาคือคนที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของขยะให้เงินเพิ่มเติมหรือที่เราเรียกว่าให้ทิปให้โบนัสอะไรต่างๆส่วนหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับเขาบุญ อันนี้ไม่แน่ถ้าทำไปหงุดหงิดหงุดหงิดนะอันนี้บุญไม่เกิด แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยได้มีโอกาสทำให้สถานที่นี้เนี่ยเหมาะควรแก่การเจริญกุศลแก่การใช้สอยของชนทั้งหลาย เป็นลาภของเราและหนอที่เราได้มีโอกาสช่วยให้บุคคลเหล่านั้นมีจิตใจที่ดี มีโอกาสเหมาะควรในการเจริญกุศลอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเรื่องราวการปรับสถานที่การอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆเนี่ยแม้แต่ท้าวสักกะก็เคยทำไว้โยมที่ไม่เรียบก็ไปปรับที่ให้เรียบตรงไหนมีตอมีหนาม มีขยะมูลฝอยก็ไปปัดกวาดทำให้มันดูสะอาดสะอ้านให้เหมาะควรแก่การใช้สอย